สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ ยังอยู่ที่ kobelco เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี รุ่น สิบเอ็ด ครับทีมงานชายใหญ่ ไอ้หนุ่มซามูไรลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น วันนี้ลอกนาพี่น้อง เออขับโดยพี่สันนะพี่สัน ดูสิครับ จัดเต็มกล่องพี่น้อง ดินสวยมากครับ บางๆ เออ แกขับอร่อยมากครับ ขับรถขุดอร่อยมากสำหรับพี่สัน นี่แกะไม่ได้ สามพันห้าร้อย ชั่วโมงวันละร้อยกว่าเที่ยวครับ สบายสบาย สำหรับ kobelco เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี รุ่น สิบเอ็ด สิบสอง อ่า สิบสี่ ตันกับ สองร้อย กิโลกรัมครับ ศูนย์จุดหกศูนย์ ลูกบาศก์เมตรสำหรับ bucket ของเขาสีมินครับ ซี เจ เจ เค เจ็ด วี เนปเจสโกใบแท็กเจ็ดสิบเซน roller เจ็ดตัว carrier สองตัวกาดข้างละตัว เอา อีสุเดกาครับตั้งรับ อัดเยอะจริงครับนะ ประกอบที่ระยองนะพี่น้องสำหรับ kobelco เอา ใส่หลายแต่ว่าเออ อูสวนศักดิ์ครับ ไป มีหนืดน้องมีหนืดเอาดันเลยนะลูกเพ่ เออ โอ้ มีลั่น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  เออเอ้ย โอ้ ผ่านครับ ร็อกครับร็อก ร็อกกี้ตั้งรับ ปัญหาคือฝุ่นนะน้อง ไม่มีฝน อ๋อ ตั้งลำใหม่ สามพันห้าร้อย ชั่วโมง ยังหลอกกิ๊กอยู่ครับมีความเร็วสูงไหมน้อง นี่ตักวันละร้อยกว่าเที่ยวครับตักเที่ยวละร้อยนะ ส่งบรรทายรุ่นสิบเอ็ดส่งส่งบรรทายเขาจะใหญ่นะ ในห้องก็ กว้างขวางดีพี่น้อง ก็ดูแลโดยอาริยะ อิควิเมนต์แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยเอ้า ผมต้องแอบแอบหน่อยพี่น้องแอบแอบหน่อยเพราะว่า ต้องดูต้องดูฝุ่นด้วยครับนะ อ่ะ เออ ค่อยเป็นค่อยไปครับ แต่ว่าแกจ้วงเอาจ้วงเอานะพี่สันเนี่ย ครับได้สะใจจริงครับ ก็ ช่วงนี้โบราณบอกว่าน้ำขึ้นให้รีบตักพี่น้อง หน้าแล้งก็จัดเต็มพอหน้าฝนก็จรแล้วครับงั้นต้องทำให้ได้ ทำให้ได้อย่างน้อยนี่ วันละห้าพันถึงเจ็ดพันครับ หักค่าใช้จ่ายแล้วนะพี่น้องเหลือห้าหกพันเจ็ดพันก็เอาครับนะ แต่ก็ต้องส่งงวดนะพี่น้อง โอ้ส่งงวดประมาณสัก น่าจะ จริงรถรุ่นนี้น่าจะวันละสองพันนะพี่น้อง ค่าส่งเอ้า ร็อกร็อกร็อก ร็อกไม่มีวันตายพี่น้อง เออ โว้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  ผ่านครับ เสร็จแล้วพี่น้อง ลอกนาเดี๋ยวเก็บงานให้นิดนึงครับ เดี๋ยวก็จะเดินไปกินข้าว เก็บให้ได้ สวยๆงามๆก่อน ตกแต่งครับตกแต่ง ตกแต่งให้สวยงามก็ เก็บคันนาก็ ย้ายรถครับ ก็ถือว่า สีมินนี่ดูแล้วสบายตาครับนะ สนใจก็สอบถามได้ครับนะอ่ะ ผมขอตัวก่อนพี่น้อง ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ